สวัสดีค่ะทุกคน พอดีซื้อมะเขือเทศมาเยอะ เพราะมันถูกมันลดราคานะคะ วันนี้แอดนาก็จะพาทำสลัดมะเขือเทศนะคะ ไว้ทานแก้มกับ เนื้อทอดหรืออะไร ประเภทนี้นะคะ ขั้นแรกเราก็มะเขือเทศมาล้างนะคะ แล้วก็หั่นค่ะ หั่นให้เล็กตามที่เราต้องการนะคะ จำนวนมะเขือเทศแล้วแต่เรา ว่าเราอยากได้มากได้น้อยนี่ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราได้มะเขือเทศหั่นเสร็จแล้วนะคะ เก็บไว้ค่ะ จากนั้นเราก็เอาหอมแดงสักหนึ่งหัวนะคะ ทุกคน หอมแดงใหญ่เนี่ยแบบนี้นะคะ มาหั่นซอยนะคะ ให้เล็กๆอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นรสชาติ ในสลัดของเรานะคะ แอดเป็นคนชอบกินหอมแดงประเภทนี้มากนะคะ กินสดๆหรือกินแก้มอะไรเนี่ย แอดจะชอบมาก นะคะ เราหั่นเสร็จนะคะ แอดจะใช้ประมาณ1หัวนะคะ แล้วก็ หั่นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาต้นหอมนะคะ มาซอยสัก1ต้นหรือ2ต้นแล้วแต่ เราชอบนะคะ เพื่อให้มันเป็นสีสันนะคะ เมื่อเราหั่นทุกเสร็จ รวมกันแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นแอดก็จะเริ่มปรุงนะคะ แอดจะใช้ น้ำมันมะกอก สูตรที่ผสม มะนาวเหลืองนะคะ แล้วก็มะนาวเหลือง1ซีกนะคะ มะนาวเหลือง1ซีก แล้วก็น้ำมันมะกอก นะคะ สูตรที่เขาผสม ซีทู มะนาวเหลืองนะคะ เลมอนนะคะ แล้วก็พริกไทยเกลือนิดนึง นะคะ ตามด้วย ผงสลัดของฝรั่งเศสนะคะ ที่เป็นเขียนฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยนี่ค่ะ มันจะมีพวก เครื่อง ใบสลัดต่างๆนะคะ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ แอดก็จะใช้นิดนึงนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแต่สำหรับถ้วยนี้ แอด ผสม พริกสดลงไปนิดนะคะ จากนั้นเราก็คนให้ทั่วกันค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน จากนั้น เราก็ชิมรสดูว่าเรา ตามที่เราต้องการไหม ก่อนจะทานเนี่ยเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ จะทำให้รสชาติกลมกล่อม เป็นอาหารสุขภาพอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ